ยกแขนไม่ได้ข้อเข่าเสื่อมแม่โทรมาสั่งอีก 7 เม็ดของจริงเลยค่ะ ปัจจุบันอาการปวดเข่าไม่มีแล้วนี่ทุกคนใจฟูมาก มีลูกค้าชื่อคุณแอร์เขาบอกว่ากว่าจะตัดสินใจซื้อเนี่ยดูรีวิวเยอะมากแม่อายุ 63 ปวดเข่ามาหลายปี ทานได้ 5 วัน บอกว่าอาการปวดอ่ะบรรเทาลงมากๆ แล้วก็มีคุณการค่ะ บอกว่ามาขอบคุณจากใจ หนูไม่ใช่หน้าม้า คุณแม่เอ็นหัวไหล่ฉีก ยกแขนไม่ได้ข้อเข่าเสื่อมหาหมอตลอด แกก็ไม่อยากผ่าเลยตัดสินใจซื้อ 7 เม็ดมาลองก่อน เมื่อวานแม่โทรมาสั่งอีก 7 เม็ดของจริงเลยค่ะ ปัจจุบันอาการปวดเข่าไม่มีแล้ว ส่วนไหล่เบาปวดไปเยอะมาก แล้วก็ยกแขนได้เยอะแล้วค่ะพี่อีฟ อันนี้รีวิวจริงใจเลยค่ะ ไม่ใช่มาอวยเวอร์ ขอบคุณพี่อีฟที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มานะคะเนี่ยทุกคนใจฟูมาก เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆก็ได้รีวิวนี่แหละค่ะที่มาคอยฮิวจิตใจพวกเรา ดูดิ แต่ละคนคุณสุปานีบอกว่าสั่งมา 2 กล่องแล้วค่ะ กล่องแรกกินได้ 2-3 วัน รู้สึกเบาขาขึ้นมากๆ บอกได้เลยว่าไม่ใช่หน้าม้านะคะ จริง ๆ ตัวเนี้ยอีฟไม่ได้ตั้งใจมาทำขายเลยนะคะอีฟอะอัดแคปในแลบนี่แหละ แล้วก็ให้แม่อีฟกิน พอแม่กินแล้วมันดีจากการที่เอ็นอักเสบ ยกของหนักไม่ได้ ตอนนี้กลายเป็นแบบอุ้มหมาตัวปลิวเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราช่วยใครหลาย ๆ คนได้อีกเนี่ย มันก็น่าจะดีนะ ลูกค้าพอกินปุ๊บกลับมารีวิวมาซื้อซ้ำถ้าใครมีปัญหาปวดขาปวดหัวไหล่เส้นเอ็นอักเสบฝืดตึงลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะ อยากให้ลองทานดู เรามี 2 ขนาดสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย wellveness หรือว่ากดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ